จกรรมวันนี้นะคะ ให้เด็กๆให้ผู้ปกครอง ถามเด็กๆว่า ลูกชอบผลไม้อะไรบ้าง เช่นมะละกอส้มโอ แตงโม มังคุดอะไรแบบนี้แล้วก็วาดลงในกระดาษ ขนาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้เด็กๆหยิบสี และช่วยถามลูกว่า มะม่วงสีอะไร มังคุดสีอะไรลูกลูกไอ้ลูกไปหยิบสี ที่สีเหมือนกับผลไม้ที่ลูกอยากกินเหมือนมะละกอสีอะไรลูกก็ไปหยิบมา ดูแลด้วยช่วยดูลูกด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มของในห้องนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จส่งมาเลยลูก เด็กๆทุกห้องนี้เก่งทุกคนอยู่แล้วนะคะ ลูกวาดแล้วก็ระบายสี ส่งมาวันสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ลูกแล้วก็เด็กๆล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ อยู่บ้านทำอะไรเสร็จลูกก็ต้องล้างมือทุกครั้งที่ลูกเล่นก่อนกินข้าวก็ต้องล้างมือ อย่าออกไปเที่ยวไกลๆนะคะ คุณครูเป็นห่วง บ๊ายบาย